ที่ที่ไหนวะเนี่ย เฮีย
จระเข้ก็ไม่ใช่เที่ยงเขาแดกซะดีๆ
เฮ้ยทำไมวันนี้หน้าตามึงดูไม่สดชื่นเลยวะ
ก็เมื่อคืนนอนไม่หลับอะดิฝันร้าย
ฝันว่าอะไรหรออิงดาว
ฝันเห็นจระเข้อะในฝันมันน่ากลัวมากเลย มันจะกินเราด้วยน้ำมนต์
กันว่าฝันเห็นจระเข้อะมึงไปบนอะไรไว้แล้วไม่ได้แก้เขาเลยมาทวง มึงไปบนอะไรไว้เปล่าดาว
เออว่ากูเคยไปบนกับเจ้าแม่งูจงอางไว้ ถ้าสอบผ่านทุกวิชาจะพาพวกมึงไปกวาดลานวัด
เกี่ยวอะไรพวกกูวะ
เออ นั่นดิ
โอ้ช่วยไอ้ดิกูบนไปแล้วว่ะ
แล้วมึงไปบนอะไรให้เดือดร้อนพวกกูเนี่ย
เออ ชีวิตกูก็ไม่ได้ว่างอะไรขนาดนั้นนะ
ทำไมหรอถึงไม่ว่างปกติเราก็เห็นปลาสลิดว่างตลอดนะ
หายใจไงน้ำมนต์
ไร้สาระเดี๋ยวเราช่วยเองดาว
ขอบคุณนะหลิมตี้ไม่เหมือนคนแถวนี้หรอก หน้าตาก็ไม่ดีแถมมีน้ำใจอีก
ดาวพวกกันไหนนี้ต้องช่วยแล้วไหมลิด
เออเชื่อก็ได้ว่าไม่อยากเป็นคนไร้น้ำใจ
อุ้ยขอบคุณนะทุกคน งั้นเสาร์นี้เจอกันนะ
โหเยอะจังวะ จะไหวไหมเนี่ย
ไหวดิ พวกเรามีกันตั้งเยอะ
ไปไปไปเพื่อนกว่าหมดแต่โมงนี้ก็ไม่เต้นหรอกไป กวาดดูคนบ้างดิ
โทษโทษไม่ได้ตั้งใจ
นี่มึงกวนตีนกูแล้ว
เฮ้ยไอ้ปลาสลิด
หมนช่วยด้วย
เออวันนี้มันจะเสร็จไหมเนี่ย
ใกล้เกินกว่าที่จะพูดคำใดๆออกไป มันใกล้เกินกว่าจะมองเห็นใคร
เฮ้ยเสร็จสักทีเหนื่อยเป็นบ้าเลยวะ
มันจะเส้นเร็วกว่านี้ถ้ามึงไม่หมดแต่เล่น
ขอโทษได้ไหมล่ะ เออดาว กูสงสัยทำไมมึงไม่บนเอาของมาถวายวะ จะมากวาดวัดให้เหนื่อยทำไม
ก็กูอยากเป็นจิตอาสา อยากทำตัวมีประโยชน์นิดนึง
แต่เป็นภาระพวกกูนี่
ทำทำไปเถอะจิตอาสาไม่มีอะไรเสียหาย เอาไปใส่พอร์ตได้ด้วย แถมยังได้ช่วยเหลือคนอื่นอีก
เออทำไมมึงถึงดู อยากช่วยเหลือผู้อื่นจังวะ
ก็ไปขอความช่วยเหลือจากแม่ ในเมื่อท่านช่วยเราก็ต้องไปช่วยคนอื่นต่อ เป็นผู้รับก็ต้องเป็นผู้ให้เข้าใจไหม โลกถึงมันน่าอยู่
โห ความคิดดีจังเลยอิงดาว งั้นต่อไปนี้เราช่วยกันทำจิตอาสากันไหมทุกคน ส่งต่อความช่วยเหลือกันไปเรื่อยๆ โลกนี้จะได้น่าอยู่
อืมเอาสิ
เออเอาสิ
เพื่อนกันไม่ว่านานเท่าไรก็เพื่อนกัน จะสนิทหรือไม่ก็เพื่อนกัน เพราะแค่หลับตาลงเรายังคงเป็นเหมือนเดิม ก็แค่เพื่อนกัน